ส่วนที่จังหวัดกระบี่ครับสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์มอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าบ้านดีๆไฟลุกพลึบขึ้นมาครับเพื่อนบ้านก็วิ่งมามาบอกกันว่าเอาไฟไหม้รถมอเตอร์ไซค์นะรีบไประงับเหตุกันหน่อย ปรากฏว่า พอไปตรวจสอบเจอซากพลาสติกสีน้ำเงินครับคาดว่าจะเป็นซากที่คนร้ายเนี่ยเหมือนใช้วิธีคือจุดไฟใส่พลาสติกแล้วก็เอามาวางไว้บนนี้เพื่อให้รถเนี่ยมันไหม้ทั้งคันมันเกิดจากอะไรไปทะเลาะกับใครมาเจ้าของมอเตอร์ไซค์ชื่อคุณสมศักดิ์บอกว่าทะเลาะกับเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งคือตอนกลางวันเนี่ย มีปัญหาทะเลาะกันแล้วเอามีดพลาไล่ฟันกันมา ก็เลยคาดว่าพอตกเย็นเนี่ยเพื่อนบ้านคนนี้เขาคงจะโมโหครับ ก็เลยมาจุดไฟเผารถมอเตอร์ไซค์ของตนเองอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะฮะ แต่ว่าบรรดาญาติกับบ้านใกล้เรือนเคียงอีกฝั่งหนึ่งก็บอกเออเขาทะเลาะกันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะปัญหาเพื่อนบ้านเนี่ยฮะ ก็เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเชิญตัวมาสอบสวน แล้วก็คนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้ไปไหนนะฮะที่บ้านเนี่ยยังหาตัวไม่เจอ อ่าเดี๋ยวรอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ